เคครับก็ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับพอดีวันนี้มาอัดคลิปข้างนอกนะครับลืมเอาหูฟังมานะครับก็ขอโทษในขอขออภัยในเสียงด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาขายรหัสนะครับราคาสี่ร้อยยี่สิบบาทนะครับ ก็เป็นรหัสแชงเวลร้อยนะครับหนวดดำเวลแปดสิบนะครับสำหรับใครที่อยากได้รหัสถูกๆนะครับสามารถทักมาหาผมได้ในแฟนเพจเลยนะครับก็ผมจะทิ้งเพจผมไว้ใต้คลิปนี้นะครับสามารถบอกงบแล้วก็บอกว่าเน้นตัวอะไรนะครับผมสามารถจะหาให้คุณได้เลยนะครับตามงบที่คุณมีเลยนะครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับไปดูตัวละครกันเลยดีกว่านะครับก็เวลร้อยหลายตัวนะครับ ก็มีหลักๆนะครับมาดูเลยนะครับก็มีคิลเลอร์นะครับอ่าคิลเลอร์ก็ อ่าแนะนำตัว บูทก่อนนะครับตัวก็คือแชงคูดและก็หนวดดำนะครับ อ่านะครับมาดูตัวทั้งหมดกันนะครับก็มีเยอะเยอะอยู่นะครับ อ่านะครับอ่าเอสนะครับเวลเก้าสิบเก้าเลยนะก็เกือบจะร้อยแล้วนะครับก็บากี้นะครับบากี้ร่างกลางนะครับ หนวดดำแปดสิบเอ็ดนะครับ กากุนะครับกากุเจ็ดสิบห้าสโมเกอร์แปดสิบห้านะครับในเมนะครับเจ็ดสิบห้ารอนะครับเจ็ดสิบสี่ยังสองรอเลยนะครับผมก็จะมีทางด้านด้านรุจินะครับเจ็ดสิบสี่แล้วก็ อ่าคิซารุ ฟูจิโตระนะครับเซโนกุก็เจ็ดสิบนะครับโดฟามิงโกไคโดก็เจ็ดสิบนะครับบิ๊กมัมก็เจ็ดสิบนะครับผมก็นี่ครับ อ่าจันซีนะครับหกสิบห้านะครับปีทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะใน ลูฟี่สเน็กแมนนะครับหกสิบเก้านะครับอ่าลูฟี่ตาโร่นะครับ บากี้นะครับ อูรุต อ่าซีซ่านะครับกาเวนดิสหนวดกาวกุซัน ซี พี ไน นะครับ มีเยอะมากนะครับรหัสนี้บอกเลยโคตรเยอะจริงๆนะครับไปดูเหรียญกันดีกว่านะครับผม อ่าทางด้านเหรียญนะครับก็ เหรียญไม่ค่อยสวยนะครับแต่ว่าเหรียญพร้อมเล่นนะครับไม่สวยแต่พร้อมเล่นนะครับก็วิวเก้ามีอยู่ ห้าเหรียญนะครับก็ไปตีบวกกันเอาเลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้เยอะกว่านี้นะครับก็ ไปดูโคล่ากันนะครับโคล่าก็ยังอยู่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับก็สมอีกไม่มากนะครับก็จะได้โซเอกิงนะครับใครอยากได้โซเอกิงก็เก็บโคล่าต่อกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีแค่นี้นะครับใครที่อยากได้รหัสสวยๆเท่ๆนะครับหรือว่าโคตรคุ้มก็บอกงบบอก อ่าบอกงบแล้วก็บอกว่าเน้นตัวอะไรนะครับเดี๋ยวผมก็จะจัดหาเลยนะครับตักไปในแฟนเพจเพจผมเลยนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับแล้วก็ใครนะครับที่จะรับอยากให้ผมทำคลิปแนวอะไรนะครับคอมเมนต์เลยนะครับถ้าคุณบอกว่าผมอยากทำคลิปแนวอะไรแล้วผมทำนะครับ ผมจะแจกห้าสิบ wallet นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับว่าอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนนะครับเดี๋ยวพี่ก็จะมาจะทำคลิปแนวนั้นแล้วก็จะโอนให้น้องห้าสิบ wallet นะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย